เพื่อนๆที่ปลูกฟักทองนะครับ รู้ไหมครับว่าถ้าเราไม่ผสมเกสรคุณจะไม่ได้ลูกให้กินนะครับ ทำไงเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันดับแรกนะครับเราต้องทำการหา ดอกตัวผู้สวยๆก่อนตอนนี้มันไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าผมสายไปแล้วดอกมันก็จะเริ่มมาห่อปกติมันจะมีแมลงไปช่วยผสมเกสรนะครับแต่ถ้า เรามองไม่ค่อยเห็นแมลงเท่าไหร่แสดงว่าแมลงไม่ค่อยชุกชุมนะครับวันนี้ นี่เลยดอกตัวผู้ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เราก็ทำการเปิดห้องหอรอรักเลยเอา พ่อหนุ่มของเราออกมาแล้วมันจะมีสิ่งนี้นะครับที่เรียกว่าสอนตัวผู้นะปกติมันจะติดขาแมลงไปก็ไปติดดอกตัวเมียแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าแมลงไม่ค่อยทำงานเลย แต่จริงๆเราก็ต้องผสมเกสรอย่างนี้ตลอดแหละครับเพราะว่ามันไม่ชัวร์ว่ามันจะมีคนมาผสมเกสรให้เราตลอดไหม
Okay.
หลังจากที่เราเจอดอกตัวเมียนะครับนี่ตัวเมียจะเป็นอย่างนี้มันจะมีลูกเห็นไหมครับว่าดอกมันคอยจะหุบดอกมันหุบมากๆเนี่ยครับแมลงมันจะเข้าไปไม่ได้คนที่ทำการเกษตรส่วนใหญ่จะชอบใช้ยากันแมลงนะครับตัวยากันแมลงนี่แหละมันจะไปทำให้แมลงอ่ะไม่เข้ามายุ่งกับดอก ฉะนั้นเราก็ต้องทำการผสมเกสรสักหน่อยเพื่อให้ลูกมันติดนะครับถามว่าถ้าเราไม่ผสมเกสรมันจะเป็นไงนี่ไงขั้วตรงนี้มันจะหลุดออกจากลูกก็จะไม่ติดลูกให้เรานะครับเพียงแค่สองวันเราก็เห็นผลแล้วถ้ามันติดหรือไม่ติดลูกนี่เลยครับหลังจากนั้นเราจะทำการเปิดนี่เลยเปิดห้องหอของเราปุ๊บเห็นแล้วดอกตัวเมียอ่าอันนี้มีมีแมลงทำงานอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปทำงานกับตัวผู้มาหรือยังแล้วมันก็มาทำงานตัวเมียผมเดาว่ามันนอนเมาอยู่ในนี้แหละ ไม่ได้ออกไปไหนเลยเห็นไหมแค่มันเดินขึ้นมันยังเดินไม่ไหวเลยเดาว่ามันเมาน้ำตาลนะเราจะทำการเอาตัวผู้เนี่ย เสียบเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับแล้วจากนั้นเราก็จะปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวดอกมันก็จะแห้งเหี่ยวแล้วหลุดร่วงลงไปแต่การผสมเกสรกระบวนการก็จะเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะไปทำลูกของมันนะครับ
หลังจากที่เราทำการผสมเกสรไปสัก สองถึงสาม วันนะครับ มันก็จะมีผลประมาณนี้เลยขั้วก็จะไม่หลุดและลูกก็จะเจริญเป็นลูกต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ